ไม่ได้ลงคลิปกันซะนานเลยนะครับ วันนี้ผมกลับมาแล้วครับผมกับตัวนี้เลย Master Grade RX-78-2 Ver สามจุดศูนย์ ซึ่งผมก็ได้ไปจัดมาเลยนะครับที่หน้าร้านนะครับผมซึ่งมันเหลืออยู่กล่องสุดท้ายกล่องเดียวนะครับ และเจอเป้าหมายแล้วครับ เอาไปให้พี่เขาคิดเงินกันเลย พี่เขาจะทำการเช็คแผงให้เราทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะจ่ายเงินนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าพี่เขาเช็คละเอียดมากๆนะครับทุกแผงไม่มีพลาดเลยนะครับผมงานดีแบบสุดๆ และนี่ก็คือกล่องของเขานะครับ ขนาดปกติเลยนะครับ แล้วก็กล่องคมมากๆเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาภายในกล่องนะครับ แผง runner ทั้งหมดจะมีอยู่ สิบแปด แผงนะครับ ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ มีการแยกสีมาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็นี่คือคู่มือนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม หน้านะ มีทั้งภาพสีแล้วก็ขาวดำอยู่ข้างในเลยนะครับว้ามาตอนประกอบเสร็จเลยละกัน จะมองอีกกี่ครั้งกี่รอบก็ไม่เคยจะรู้สึกเบื่อเลยนะครับ กับคุณปู่เวอร์ชั่นนี้ และนี่คือรายละเอียดในส่วนขาของคุณปู่ จะเห็นว่าร่องในการตัดเส้นนั้นเยอะมากนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ มาถึงในส่วนของโล่ของคุณปู่ detail ถือว่าให้มาจัดเต็มแบบสุดๆเลยนะครับ และนี่ก็คืออาวุธของคุณปู่นะครับ จะมี beam rifle แล้วก็ hyper bazooka นะครับ แล้วก็ core fighter นะครับ ซึ่งสามารถเอามาเป็นฉากได้อย่างสวยงามเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคุณปู่เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ที่ผมได้เอามาต่อนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่มีตัวนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังจะหาซื้อตัวนี้ ผมแนะนำว่าให้รีบเข้าไปซื้อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ